สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ดาวมีรถ isuzu นะคะ มาแนะนำคุณลูกค้านะคะisuzu ปี 06 กับ 05 เป็นเครื่อง common rail ทั้งคู่นะคะ อันนี้ 2,500 อันนี้ 3,000 นะคะ มาแนะนำลูกค้าที่มีงบน้อยนะคะ ถามว่าผ่อนได้ไหมผ่อนได้ค่ะ ลูกค้าผ่อนได้ 4 ปีนะคะ เรานำเสนอลูกค้าในราคาเดียวกันเลยนะคะ 2 คันนี้ 195,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในรถกันนะคะ รถปี 05 คันนี้นะคะ สภาพเราดูได้เลยนะคะว่าสภาพสวยนะคะ สะอาดนะคะ รถ 20 กว่าปีสภาพนี้ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะคะ คุณลูกค้า ราคา 195 ของเราซื้อสดไม่มีแวตนะคะ สามารถ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แต่ว่าจัดไฟแนนซ์ค่าประกันลูกค้าต้องจ่ายเองนะคะ จ่ายเป็นเงินสดนะคะ เราจะไม่ได้รวมไปในตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันค่ะ คันนี้เป็นปี 06 เครื่อง 2005 คันนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ คุณลูกค้า เครื่อง 2005 ประหยัดน้ำมันนะคะ เรามาดูด้านในกันค่ะ สะอาดสวยงามนะคะ ตอนนี้เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้า 1-2 เดือนนะคะ ราคานี้นะคะ เราซื้อไปใช้งานได้อย่างสบายๆเลยนะคะ ลูกค้าที่มีงบน้อยซื้อสดไม่มีแวตนะคะ คุณลูกค้าสนใจก็ดูได้เลยนะคะ ติดต่อได้นะคะ 0889598543 ติดต่อพี่ดาวได้เลยนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้เดี๋ยวเรามีราคาพิเศษให้นะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรได้เลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย